สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูปลามาฝากกัน วันนี้เราจะมาทำปลาทับทิมนึ่งทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปลาทับทิมค่ะ วันนี้เราใช้ปลาทับทิม 1 ตัวก็ประมาณ 1 กิโลนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไส้ด้านในออกให้หมดนะคะตรงช่วงท้องก็ล้างให้สะอาด ตอนล้างก็เคล้าเกลือด้วยนะคะ จะได้ลดกลิ่นคาว ในส่วนของผักนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้สำหรับนึ่งก็จะมีโหระพา ตะไคร้ ใบมะกรูด กวางตุ้ง เห็ดชิเมจิ เห็ดนางฟ้า ดอกกระหล่ำ บรอกโคลี ข้าวโพดอ่อน อันนี้เป็นผักที่เราจะทานคู่กับปลาทับทิมนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นผักอื่นที่เราชอบก็สามารถทำได้นะคะ ผงปรุงรส น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมี หอมแดง กระเทียม พริกจินดาสีแดงสีเขียว พริกหนุ่ม มะเขือเทศ มะนาว ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ในส่วนของปลาที่เราจะนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้กับโหระพานะคะ ปู รองปลา ปลาเราตอนเวลานึ่งเนี่ยจะได้มีกลิ่นหอม ใบมะกรูด เอาปลาวางค่ะ ในส่วนของปลานะคะ ตะไคร้ เราจะเอาตะไคร้นะคะ ทุบนะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปในตัวปลาค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ขยำขยำนิดนึงนะคะ เราไปเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปในซึ้งนะคะ วางเลย เดี๋ยวเราจะปิดฝาใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ตอนนี้เรานึ่งปลาได้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดฝาเลยค่ะ เราเอาผักนะคะ ลงไปนึ่งต่อค่ะ วางรอบๆเลย ตุ้งดอก เห็ด โปะลงไปเลยค่ะ เราปิดซึ้งนึ่งต่ออีกประมาณ5นาทีเลยค่ะให้ผักสุก ปิดฝาเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอนึ่งผักกับนึ่งปลานะคะเรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วปลาร้ากันค่ะค่ะในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาหอมแดงกระเทียมพริกจินดาสีแดงพริกหนุ่มนะคะลงไปคั่วในกระทะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราเอาไปคั่วนะคะให้พอสุก ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มสุกเหลืองแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในครกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาโขลกรวมกัน ในส่วนของมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเราจะเอามะเขือเทศลงไปจี่นะคะ ตอนนี้มะเขือเราสุกแล้วนะคะเราก็เอาไปจี่นะคะ เดี๋ยวเอาไปพักไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอามาโขลกรวมกันปิดแก๊สเลยค่ะ โขลกรวมกันเลยค่ะ ไม่เป็นไร โขลกพอหยาบนะคะเราจะไม่โขลกละเอียด เอามะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆกดนะคะ ค่อยๆตำค่ะ นี่ค่ะโขลกพอหยาบนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้ากันเลยค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ใส่3ช้อนก่อนนะคะ บางคนจะใส่ตัวเนื้อปลาร้าก็ได้นะคะ จะเป็นเนื้อปลากระดีก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใส่แต่น้ำนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณ1ช้อน ผงปรุงรส ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ มะนาวค่ะ วันนี้เราใส่มะนาวไป1ซี่ค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนค่ะ แจ่วปลาร้าของเรานะคะ ก็จะมีรสชาติเผ็ดนะคะ แล้วก็รสชาติเค็มตามด้วยเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ ทานคู่กับปลาทับทิมนึ่งค่ะ เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ลดพริกลงได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วปลาร้า ครบ5นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักที่เรานึ่งไว้สุกแล้วหรือยัง ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทับทิมนึ่งทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ